ค่ะพี่น้องคะสำหรับผู้ใดท้อนะคะยายสิทธิ์อยากให้มาเบิงเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องสำหรับเรื่องนี้นะคะยายสิทธิ์อยากสินำเสนอ น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะเด็กน้อยผู้หาประสบการณ์ด้วยตนเอง ผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง พัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอพี่น้องคะเรียนรู้ด้วยตนเองทุกสิ่งอย่างค่ะเมื่อนี้ยายสิทธิ์เขาไปเห็นในเพจของลุงโต้งนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ เป็นมือกล้องอยู่ในเสียงวิหกนั่นแหละพี่น้อง เมื่อนี้ค่ะอีหลาน้อยนะคะ เพิ่นได้ ไปเรียนรู้อีกหนึ่งประสบการณ์ที่น้องอ๊ะอายสกุณาพร เพิ่นบ่หยุดนิ่งพี่น้องคะที่ยายสิทธิ์เว้าอยู่นี่คือเห็นอีหยังอีหลาสิอยากรู้อยากเห็นอยากเรียนรู้ ค่ะสำหรับผู้ใดที่ท้อนะคะอยากให้เบิ่งอีหลาน้อยเป็นตัวอย่างพี่น้อง เพราะว่าทุกสิ่งอย่างต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาเจ้าของตลอดไม่หยุดอยู่กับที่อีหยังประมาณนี้พี่น้องคะมาเบิ่งความสามารถของเด็กอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบคนนี้พี่น้องคะที่เรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็เป็นเก่งทุกเรื่องเก่งทุกด้านจริงๆพี่น้อง ต้องยอมรับเลยขนาดลุงโต้งเองซึ่งอยู่กับอีหลาทุกสถานที่ยังต้องเอ่ยปากชมเลยพี่น้องคะ ยังต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กคนนี้สุดยอดมากๆพี่น้องมาเบิงน้องอ๊ะอายสกุณาพรกับอีกหนึ่งบทบาทที่อีหลา คิดหาประสบการณ์ด้วยตนเองพี่น้องเก่งอีหลีขออนุญาตไปยังเพจของคุณยานีอาจหารด้วยนะคะที่ยายสิทธิ์ได้ไปเห็นคลิปคลิปนี้นะคะจากเพจของเพิ่นแล้วเห็นเป็นภาพที่น่ารักนะคะและอยากให้พี่น้องได้เห็นนำพี่น้องค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะ
ไม่ธรรมดาครับตั้งกล้องเขาหรือเปล่า ตอนนี้กำลังตั้งของครับมีตะกล้องน้อยมาโอนทัวครับมีตะกล้องน้อยมาโอนทัว มีตะกล้องน้อยมาโอนทัวนะครับผม สวัสดีครับ เป็นกีฬาเนาะ บางบางย่อค่ะบางบ่อบางบ่อเหรอครับ บางย่อเหรอ สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะครับ บอสน้อยมาเรียนรู้กล้องอีกแล้วเมียนครับเพิ่นถ่ายเก่งๆครับถ่ายแต่ละรูปมีแต่รูปสวยๆเลยโน่โน่โน่ ถ่ายรูปแต่ละรูปมีแต่รูปสวยๆเลยครับผม ลุงตรงตกงานแท้ๆครับ ลุงตรงตกงานแท้ๆว่ามันคุยนะครับไทยไทยเป็นดีๆนะครับเปิดมันไทยว่ามันว่าหน่องหลานนี่ครับ ผลมันไทยเป็นหุ่นปั๊บจะเป็นหุ่นโอ้สุดยอดมากอ่ะปรับกล้องก็เป็นอ่ะโอ้ไม่ธรรมดาอ่ะโน่น ปรับกล้องก็เป็นนะครับผล เอาไปรูปเอาไปรูปเอาไปรูปลูกมา เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อรูปตัวนี้เดี๋ยวลุงปรับเปลี่ยนให้นี่แล้วก็เออเปลี่ยนค่าไงเอาเสียงขึ้นลูกเสียงขึ้น คุณครับแก้เปลี่ยนจะเป็นครับนี่ นี่คือกล้องใหญ่นะครับไม่ใช่กล้องเล่นครับไม่ใช่กล้องเล็กครับกล้องที่ลุงโต้งใช้ถ่ายงานเลยครับโน่ที่หลาถ่ายเป็นเสืออ่ะ เออ ที่หลาถ่ายกล้องลุงโต้งเป็นเสือครับ เป็นกล้องใหญ่นะครับหนูถ่ายยากเลยครับ ที่หลาถ่ายเป็นเสือโฟกัสเขาอีก พูดแจ๊ะหนึ่งโอ้ ว่าธรรมดาครับเก่งเก่งจริงๆครับเก่งทุกเรื่องครับ ฟังเพลงกับมัน ใต้กล่องลูกตรงกับเก่ง โอ้ วันนี้มีคนมาโอนโอนสวัสดีนะครับวันนี้วันนี้ โตอาจจะไม่ได้อ่านมิ้นนะครับเพราะว่าเบิ่งกีฬาบอบอบออ่านเลยครับเนี่ยเบิ่งกีฬาอย่างเดียว <laughs> เราเจ๊เลย เออเหลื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 อไปทำมิกเสียงอยู่เนี่ย เหลือไปมิกเสียงกับทำไฟ โอ้ กีฬาเก่งเก่งครับ ถ่ายก็เป็นครับผม นี่มือการถ่ายรูปไม่ธรรมดานะครับคุณไหนโชว์รูปให้แม่แม่ดูดิหนูถ่ายมีรูปอะไรมั่งอ่ะ อ่า โอ้โห ถ้าถ่ายหนัก ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ต้องต้องสวยไหมลูก นะต้องต้องถ่ายรูปสวยไหม นี่อันนี้ฝีมือฝีมือถ่ายเองนะครับเนี่ยเนี่ยโอ้มาถ่าย นอนนอน โอ้มาถ่ายเองครับ เนี่ยลีลาพูดถ่ายโอ้ถ่ายอันนี้คือหนูอายถ่ายนะเนี่ยครับเนี่ย ฝีมือฝีมืออายนะเนี่ยลุงโต้งจะไม่ลบเลยลุงโต้งจะเก็บมาเลยเนี่ย เออ
นี่พี่น้อง
ฝีมือจะเปรียบ โอ้โห
นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะนี่อีกหนึ่งรูปแบบที่อีหลาน้องอาอายสกุณาพรนะคะ ที่เรียนรู้ซะทุกอย่างพัฒนาเจ้าของอยู่ทุกแบบพี่น้องคะไม่ยอมหยุดนิ่งคือเด็กคนนี้ต้องยอมรับพี่น้อง เยี่ยมอีหลีเก่งอีหลี คิด คิดได้ คิดหยังขึ้นมาคืออีหลาต้องเรียนรู้นะคะ ต้องหาประสบการณ์ด้วยเจ้าของเองนะคะ เป็นบรรยากาศเป็นภาพที่หลายๆคนเห็นแล้วถึงกับอึ้งพี่น้องคะว่าอาอายสกุณาพรเก่งขนาดนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าเหลืออีกแค่มิกเสียงกับสร้างไฟเท่านั้นที่น้องบ่ทันได้เรียนรู้พี่น้อง ตีกลองจังสิเป่าแคน หลายๆหลายๆอย่างที่อีหล่าเรียนรู้พี่น้องคะต้องยอมรับอีหลีค่ะคอมเมนต์พี่น้องเห็นแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าหนูทำได้ทุกอย่าง เยี่ยมสุดจริงๆมีอะไร มีอะไรอะ มีอะไรที่อ๊ะอายหนูทำไม่ได้หลานสาวลุงโต้งเก่งที่สุดว่าซั่นเก่งมากค่ะนะคะ ค่ะถือว่าเยี่ยมอีหลีสุดยอดอีหลีสำหรับอีหลาน้อยของเฮานะคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรถือว่าเป็นเด็กน้อยที่เรียนรู้นะคะสัมผัสเรียนรู้เพิ่นเอิ้นว่าเด็กมีปัญญาแล้วก็เด็กมีอ่าความฉลาดในโต อ๊ะอายสกุณาพรถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ความฉลาดนี่อันดับหนึ่งเลยพี่น้อง ไหวพริบเอาตัวรอด ทุกสิ่งอย่างบางครั้งน้องร้องเพลงผิดบางเทื่อยังเป็นภาพที่น่ารักเลยอ่ะพี่น้องเพราะว่าน้องใช้ไหวพริบปัญญาของน้องที่แก้ไขสถานการณ์ แก้ไขสถานการณ์ต่อหน้าตรงนั้นให้ได้ไปแบบสลัดสลวยเลยพี่น้องนี่แหละค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรต้องยอมรับอีหลีพี่น้อง ขนาดเพิ่นอยู่นำกันซุมื้ออย่างลุงโต้งจังซี้เพิ่นก็ยังออกปากว่าไม่ได้มายอหลานไม่ได้มาชมหลานคืออีหลาเก่งอีหลี กล้องที่ลุงลุงโต้งใช้ถ่ายงานน่ะเป็นกล้องใหญ่ ที่ถ่ายยากมากๆขนาดลุงโต้งเองก็ต้องออกปากว่าถ่ายยากมาก แต่อ๊ะอายสกุณาพรอีหลาเฮ็ดได้พี่น้องนี่คือความฉลาดในโตของเด็กน้อยผู้นี้ที่เรียนรู้ที่แบบอยากลองอยากรู้ อยากเฮ็ดซะทุกเรื่องพี่น้องนี่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นเด็กฉลาดนะคะที่อ่าหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนู่นนี่นั่นทุกสิ่งอย่างอีหลาเห็นอีหยังต่อหน้าบ่ได้คืออีหลาสิเข้าไป ลงมือทำเอง พี่น้องต้องยอมรับในไหวพริบปัญญาหรือว่าไหวพริบปัญญาหรือความเฉลียวฉลาดของอ๊ะอายสกุณาพรที่เด็กในรุ่นเดียวกันน่ะบางคนนะคะส่วนหน่อยพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องเด็กในรุ่นเดียวกันดอกอย่างพวกยายสิทธิ์เองเนี่ยอายุส่ำนี้ยังบ่คันอยากแบบว่าบ่รู้สิเรียนรู้จากจุดใดเลยบางเทื่อก็บ่กล้าคำว่าไม่กล้าไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่ดีนะคะพี่น้องคะคำว่าไม่กล้าคือบางทีเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจเข้าไปซะมากกว่านะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็นำความเฉลียวฉลาดหรือความรอบรู้รอบตัวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ